วันที่ 7 พฤษภาคมนะครับคุณผู้ชมครับเป็นวันแรกที่จะมีการให้พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยาภาคการเกษตรนะครับครอบครัวละ 15,000 บาทนะครับจากภาครัฐนะครับโดยที่หลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 เมษายนนะครับนายกรัฐมนตรีเองก็มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เคยเรียนไปแล้วว่าท่านลำบากผมก็ลำบากผมก็เข้าใจดีถึงผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับจะเห็นว่ารัฐบาลก็มีมาตรการหลายอย่างออกมานะครับในการช่วยเหลือเยียวยา ในครั้งแรกเราประมาณการไว้เพียงแค่3ล้านคนวันนี้ขึ้นมาเป็นจำนวนมากหลายสิบล้านคนแล้วในปัจจุบันนะครับก็ต้องทยอยดำเนินการไปนะครับตามสัดส่วนของวันที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับในเรื่องของเงิน รายจ่ายประจำงบกลางที่เหลืออยู่แล้วก็ในส่วนที่เป็นพรบเกษตรกรอีก10ล้านครัวเรือนนะครับบางส่วนเนี่ยเกษตรกรเนี่ย อาจจะ เจ้าเรียกอะไรหัวหน้าครอบครัวใช่ไหมในส่วนที่เหลือก็ไปอยู่ในอาชีพอิสระมากำลังตรวจสอบเรื่องข้อมูลต่างๆให้มันไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับก็ขอเข้าใจด้วย ในส่วนของแรงงานในระบบประกันสังคมก็11ล้านทำอีกส่วนหนึ่งแล้วนะครับ16ล้านกับ11ล้านในส่วนของกลุ่มเปราะบางก็กำลังพิจารณาอยู่นะครับอันนี้
ส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับก็จะมีการช่วยเหลือด้วยเงินเยียวยาเนี่ยจำนวน 10 ล้านครัวเรือนนะครับซึ่งจะใช้งบประมาณ 150,000 ล้านบาทนะครับซึ่งก็จะแบ่งการช่วยเหลือออกเป็น 3 งวดนะครับก็คือเงินช่วยเหลือใน 15,000 บาทต่อครอบครัวนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 งวดงวดละ500 บาท 5,000 บาทครับขออภัย 5,000 บาทจำนวน 3 เดือนก็คือพฤษภาคมมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนสุดท้ายนะครับโดยใครที่ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยนะครับก็จะได้รับเงินในส่วนของ 5,000 บาทงวดแรกวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 นะครับโดยที่สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ www นะครับ เยียวยาเกษตรกร .com นะครับซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับโดยที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็จะเป็นผู้พิจารณาในส่วนนี้หากใครผ่านการพิจารณาก็จะได้รับเงินเยียวยาเข้าวันที่ 15 อย่างที่บอกไปนะครับโดยธกส.เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจ่ายเงินเยียวยาโดยตรงนะครับย้ำว่าใครที่ลงทะเบียนเนี่ยสามารถกรอกได้ทั้งในส่วนของบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับธกส.เนี่ยหรือว่าจะเป็นธนาคารอื่นๆก็สามารถกรอกเพื่อรับเงินเยียวยาในส่วนนี้ได้นะครับโดยก็หวังว่านะครับในการที่พี่น้องประชาชนจะต้องเปิดบัญชีเนี่ยหากมารวมตัวกันมากๆในส่วนของธกส.เองอาจจะให้บริการไม่เพียงพอรวมถึงในส่วนของ การแพร่ ระบาดของเชื้อโควิด -19 ด้วยนะครับจึงจำเป็นที่จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่าใครที่มีบัญชีธนาคารอื่นๆก็สามารถกรอกเพื่อรับเงินได้ใครที่มีธนาคารธกส.อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมาถอนเงินที่ธนาคารสามารถใช้บัตร ATM กดที่ตู้ ATM ของธนาคารได้หรือใครที่มีบัญชีเงินฝากของธนาคารธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน A Mobile หรือธกส. Mobile เนี่ยเข้ามาไว้ที่มือถือแล้วก็สามารถกด เงินสดจากตู้ ATM ของธนาคารธกส.เนี่ยโดยที่ไม่ใช้บัตรก็ได้นะครับ กดโดยไม่ใช้บัตรก็ผ่านแอปพลิเคชัน A Mobile นะครับโดยหาก การตรวจสอบเนี่ยก็ธกส.ย้ำว่าจะไม่ซ้ำซ้อนหรือทับสิทธิ์กับในส่วนของเงินเยียวยา 5,000 บาทในส่วนของผู้มีรายได้น้อยนะครับแล้วก็หากใครมีข้อสงสัยก็เบอร์นี้เลยนะครับ 025550555 ครับเป็นเบอร์ call center ของธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับ